สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ ได้มา เข้าสู่ สัมมนาในวันนี้นะครับก่อนอื่นตอนที่ผมจะ พูดสดเนี่ยจะมีสไลด์ให้พวกท่านดูนะครับจะเป็นข้อมูล จริงๆแล้วก็ได้รับความ อนุเคราะห์จาก ท่านวิสิตลิ้มลือชานะครับซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกท่านจะเข้ามาร่วมงานกับเราด้วยแต่ว่าก็ ท่านติดภารกิจนะครับนี้ก็ขอให้เราชมสไลด์สั้นๆอันนี้ สักครู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาดำเนินการต่อจากนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องป๋องและพี่ป๋อง จากสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป ขอเสนอหัวข้อ ความเคลื่อนไหวของตลาดอาหารแห่งอนาคตของโลกและประเทศไทยค่ะ ในปัจจุบัน โลกเราได้เผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 และภัยธรรมชาติที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนและผลักดันให้พฤติกรรมของผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงโดยการให้ความสนใจในสุขภาพ ความยั่งยืน และสิ่งแวดล้อม ดังนั้น เทรนด์อาหารจึงมีการเปลี่ยนแปลงสู่อาหารแห่งอนาคต เรามาทำความรู้จักอาหารแห่งอนาคตกันหน่อยนะคะ อาหารแห่งอนาคต หรือ Future Food คือการผลิตอาหารที่มีความปลอดภัย ตรวจสอบย้อนกลับได้ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และดีต่อสุขภาพค่ะ อุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคต มีบทบาทช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับโลก เพิ่มมูลค่าในการผลิตอาหาร และตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป อาหารแห่งอนาคตจึงเป็นทางเลือกใหม่ที่ได้รับความสนใจของผู้บริโภคทั่วโลก ปี 2020 อาหารแห่งอนาคตมีมูลค่า 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการณ์ว่าปี 2025 จะมีมูลค่า 300,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเติบโตกว่า 51% สินค้าที่ได้รับความนิยมได้แก่ Food Ingredient ที่เติบโต 37% รองลงมาได้แก่ Animal Health เติบโต 32% Food Waste Management เติบโต 30% ส่วนสินค้าที่เติบโตมาก ได้แก่ Vertical Farming เติบโต 239% Culture Meat เติบโต 101% Plant-based Protein เติบโต 92% นอกเหนือจากนั้นยังมีกลุ่มสินค้า Personalized Nutrition และ Precision Aquaculture ด้วย ตลาดอาหารแห่งอนาคตของไทย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้ให้ความสนใจและส่งเสริมให้เป็นสินค้าเรือธงไทย มูลค่าการส่งออกของ Future Food ของไทย มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยปี 2021 ประเทศไทยส่งออก Future Food 104,802 ล้านบาท เติบโต 6.3% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 2020 โดยมูลค่าการส่งออก 2 เดือนแรก ปี 2022 มีมูลค่า 19,831 ล้านบาท เติบโต 36.6% ส่วนตลาดในประเทศ สินค้าที่มีการเติบโตและเป็นที่นิยมมาก ได้แก่สินค้ากลุ่ม Plant-Based Food และ Plant-Based Meat ที่มีการเติบโตเฉลี่ย 10% ต่อปี ซึ่งสอดคล้องกับการเติบโตของตลาดโลก กลุ่มสินค้า Functional Drink เติบโตเฉลี่ย 9% ต่อปี กลุ่มสินค้า Personalized Food เติบโตเฉลี่ย 14% ต่อปี และกลุ่มสินค้าอาหารสำหรับผู้สูงอายุที่เติบโตเฉลี่ย 11% ต่อปี ซึ่งเป็นกลุ่มที่มาแรง เนื่องจากประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงวัย นอกจากนั้นยังมีสินค้ากลุ่มแมลงที่ไทยมีศักยภาพและน่าสนใจในตลาดโลก โดยคาดการณ์ว่าในอนาคต การบริโภคแมลงจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ตลาดแมลงรับประทานได้ของทั่วโลกจะมีอัตราขยายตัวอยู่ที่ 23.8% ในระหว่างปี 2018 ถึง 2023 แล้ววันนี้น้องป๋องและพี่ป๋องได้นำตัวอย่างสินค้าอาหารแห่งอนาคตของไทยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องน่าดีใจนะครับตามข้อมูลบน Presentation ที่เพิ่งจบไปนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของกลยุทธ์สู่ความเป็นเลิศของอาหารอนาคตไทยนะครับ อย่างเช่นที่คุณบุญเลิศได้กล่าวไว้ตอนต้นนะฮะเราก็ยังมีความ สับสนอยู่นะแม้แต่ในเรื่องของการที่จะ categorize ว่า อาหารอนาคตไทยจริงๆนะมันอยู่ตรงไหนนะฮะ เพราะว่าจากข้อมูลเนี่ยที่เราบอกว่าเราส่งออกได้ปีละหลายหมื่นล้านเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ยังอยู่ในฟอร์มของconventional food อย่างเช่นพวก สินค้า ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่อาหารซึ่งได้มีนวัตกรรมชั้นสูงหรือ deep tech อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราพูดตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์นะฮะ ทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มจากทุนแล้วก็คนนะแต่ผมว่าวันนี้จะไม่พูดเรื่องทุนนะครับ จะพูดเรื่องคนบวกกับความรู้นะฮะ สิ่งที่เราเกิดขึ้นมา แล้วเป็นอุปสรรคของ การพัฒนาอาหารแห่งอนาคตไทยนะครับก็คือ จริงๆเรายังขาด expert นะฮะอย่างเช่นถ้าเราจะส่งเสริมให้เลี้ยงแมลงเนี่ย ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องแมลงในบ้านเราเนี่ย ผมก็ยังไม่สามารถที่จะ pinpoint ไปได้นะครับว่าใครเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องแมลงนะ แล้วแมลงนี้มันมีเยอะแยะเราจะส่งเสริมแมลงตัวไหนนะครับ อย่างเช่นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องกัญชงกัญชาเนี่ยใครเป็นที่กลุ่ม ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นนักวิชาการ ที่แท้จริงนะฮะ จากประสบการณ์ที่ผมพบเจอนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็กำลังจะเข้าไปในสู่ธุรกิจนี้นะฮะ เราก็ดูจากบรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องที่เข้าไปนะครับบางคนก็ หมดเนื้อหมดตัวกันนะฮะเพราะว่าการที่เข้าไป approach ผู้เชี่ยวชาญซึ่งมันไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง ขาดความรู้ความเข้าใจที่แท้จริงนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าอาหารแห่งอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีอนาคตดีนะฮะแต่ว่าก็เป็นหลุมดักกับดัก ซึ่งถ้าคนขาดความรู้ความเข้าใจที่แท้จริงแล้วก็ ไม่ได้กระโดดเข้ามาที่จะศึกษาอย่างถ่องแท้เนี่ย มันก็จะเป็นแทร็ปอะไรบางอย่างซึ่ง อาจจะทำให้คุณเนี่ย ได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอเตือนไว้นะฮะ ถ้าเรามาดูนะครับว่า อาหารแห่งอนาคตไทยเนี่ย ในปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ plant based meat plant based protein ก็ตามเนี่ย เราก็ยังพึ่งพิงการนำเข้าอยู่นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้ซอยโปรตีนนะครับ ซึ่งผมก็ยัง ตั้งข้อสังเกตและก็คำถาม ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ย พิจารณาถึงในเรื่องของความได้เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างการผลิต alternate protein จากข้าวนะฮะ ซึ่งเราเป็นฐานการผลิตข้าวนะเรามี surplus เรื่องข้าวเรามีการบริโภคเหลือเรื่องข้าว เรามีเกษตรกรที่จะต้องอาศัยระบบประกันราคาข้าวตลอดเวลานะครับชาวนา ก็จะต้องอาศัยการ subsidize จากภาครัฐตลอดเวลาไม่สามารถที่จะ พึ่งพาตัวเองได้นะ แต่ว่าเราละเลยในการที่เราจะใช้ประโยชน์จากการที่เราเป็น base ของข้าวเนี่ยให้เป็นประโยชน์แต่ว่าเรา กำลังพัฒนาอาหารแห่งอนาคตเรานะ โดยใช้แหล่งโปรตีนซึ่งไม่ได้ มี แหล่งกำเนิดในประเทศไทยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในณปัจจุบันนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะ หลังจากการล้มลงของ Berlin Wall นะโลก ก็อาจจะพูดได้ว่า globalization เราพูดถึงว่า global village โลกกลายเป็นหมู่บ้านเดียวหมู่บ้านหนึ่ง การพยายามทำให้โลกดีขึ้นโดยการ เหมือนทำให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นประชากรเป็นพลเมืองของโลกมี unity แต่ที่ผ่านมา ฮะเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น ก็คือโลกก็กลับไปสู่การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอีกครั้งนะครับ ดังนั้น การค้าในอนาคตก็จะพบกับ อุปสรรคมากขึ้นนะครับการพัฒนาสินค้า เพื่อที่จะพึ่งพิงการส่งออกเหมือนอย่างที่เราทำ นะฮะหลังจาก ยุคปี 80 นะฮะ เป็นต้นมาเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลหรือว่า อุตสาหกรรม เราก็คงจะต้องกลับมามองตัวเอง ในเรื่องของการที่จะพยายามส่งเสริมให้เกิดการบริโภคในประเทศนะครับการพึ่งพาตนเองนะครับ ลดการส่งออกนะฮะ ไม่ใช่ลดการส่งออกในแง่ที่ว่าเราจะลดเป้าการส่งออกนะครับการส่งออกมันจะถูกลด โดยอัตโนมัติจาก มาตรการแซงชั่นอะไรต่างๆนะครับซึ่งทุกวันนี้เราก็ยัง ต้องถามรัฐบาลว่าสรุปแล้วถ้าประเทศถูกบังคับให้เลือกเนี่ย เรา จะเล่นgeopolitical นี้ยังไงนะฮะให้เรา บอบช้ำน้อยที่สุดนะครับ ดังนั้นผมถึง มองว่ากลยุทธ์การ สู่ความเป็นเลิศของอาหารอนาคตไทยเนี่ยทำยังไงที่เราจะพัฒนา supply side ของเรา ให้มีความมั่นคงนะฮะ ทุกวันนี้เราพูดถึงเรื่อง food security นะครับ ก็จะเห็นว่าอย่างล่าสุดเนี่ยอินโดนีเซียหยุดแล้วนะฮะหยุดส่งออก น้ำมันปาล์มแล้วนะฮะ เพราะว่าการส่งออกน้ำมันปาล์ม ก็จะทำให้น้ำมันปาล์มในประเทศเนี่ยราคาสูงขึ้นไม่สามารถที่จะ ทำให้ปากท้องของประชาชนเนี่ยอิ่มได้นะฮะ ก็คือ ประเทศไทยก็คงจะต้องมอง แล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยวิกฤตยูเครนก็ทำให้เราเห็นว่าต้นทุนของปุ๋ยของ ปัจจัยการผลิตทุกๆอย่างนะในสินค้าเกษตรเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าเราไม่สามารถจะพึ่งพาตัวเองได้ถูกไหมครับในเรื่องของปุ๋ยนะครับ ถ้าในอนาคตนะฮะเราถูกอย่างเช่นธุรกิจ กัญชงเนี่ยนะเราถูกตีกรอบให้เราต้องใช้สายพันธุ์ นะครับที่มาจากการนำเข้านะฮะ โดยการถูกตีกรอบว่าจะต้องเป็นสายพันธุ์ที่ให้ CBD สูงนะครับ THC ต่ำนะฮะ แต่ กฎหมายที่จะปลดล็อกกัญชงกัญชาเนี่ยนะฮะก็จะบอกว่า จะดูแค่ตัว THC ให้ต่ำกว่า 0.2 นะครับ ประเด็นก็คือถ้าแนวทางการพัฒนาประเทศไปถึงอย่างนั้นจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยกัญชงหรือกัญชามันเป็นวัชพืชนะฮะ ต้นทุนการผลิตการปลูกของมันเนี่ย น้อยมากเพราะว่า มันสามารถโตในธรรมชาติได้นะครับ เห็นว่าเราจะบริหารจัดการมันยังไงกัญชงในอดีตเนี่ยนะฮะ เป็นพืชที่ให้เส้นใยที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจสูงมากนะครับ จนสหรัฐอเมริกาเนี่ย หรือว่าประเทศในสหภาพยุโรปเนี่ย ก็ใช้เส้นใยกัญชงนะในการเดินเรือนะครับ มาตั้งแต่อดีตนะฮะ จนการเข้ามาของอุตสาหกรรมฝ้ายนะ ก็เป็นการทำให้ กัญชงเนี่ยเหมือนก็ถูกฝ้ายเนี่ยเบียดให้ตกเวทีไปทั้งที่ว่า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยในสเตงของเส้นใยนะฮะ แล้วก็ต้นทุนการผลิตเนี่ย ต้นทุนการผลิตกัญชงเพื่อเส้นใยเนี่ย มันต่ำกว่าการผลิตฝ้ายอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย โลกมันก็เปลี่ยนไปโดยการ เกิดขึ้นของ อะไรใหม่ๆซึ่งมันก็อาจจะมาทำลายในสิ่งเก่าๆนะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ มันจะ ไม่มีความยั่งยืน ถ้าเราไม่สามารถที่จะ ทำให้เกิดการบริโภคภายในที่เข้มแข็งที่ เหมือนอย่างเราอะเราทานข้าวทุกมื้อก็ทำให้เราปลูกข้าวนะครับ ตอนนี้เราจะเลี้ยงแมลงเราจะแต่ ว่า นะฮะ แล้ว เราจะตอบชาวบ้านเขายังไงว่า แมลงเราดียังไงในเมื่อ คนในบ้านเรายังไม่นิยมทานกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันนะ เรา บอกว่า เด็กนักเรียน กลุ่มที่ ค่อนข้างจะขาดแคลนสารอาหารขาดโปรตีนต้องบริโภคนม แล้วในอดีตเราก็มีการแจกนมถูกไหมฮะ มีโรงงานนมเกิดขึ้นมาในท้องถิ่นเยอะแยะ ก็กำไรบ้าง ขาดทุนได้คุณภาพบ้าง ก็เพราะว่าเราไม่มีความสามารถในการผลิตโคนมที่มีประสิทธิภาพ เนี่ยแล้วเราเกิดอะไรขึ้นนะเราก็ต้องไปนำเข้านมผงจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์ถูกไหมฮะมา fortify แต่ว่าถ้าเราจะส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมการบริโภคแมลงนะฮะ เราคงจะต้องมองตรงนี้หรือไม่นะครับ เราจะสามารถใช้โปรตีนจากแมลงเนี่ย เข้าไป fortify อาหารในแต่ละมื้อนะครับสำหรับกลุ่ม เยาวชนหรือเปล่านะครับ อย่าลืมนะว่าการบริโภคเนี่ยมันเปลี่ยนไป อย่างเช่นคนรุ่นปู่ผมไม่มีใครกินชีสกินเนยหรอกครับเขาบอกว่าเลี่ยนนะฮะ แต่ว่าพอคนรุ่นนี้พอมาเจนหลังๆเนี่ยฮะทานชีสกันเป็นว่าเล่นนะ ดังนั้น การเปลี่ยนไปของพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเราต้องให้เวลามันนะฮะ เพื่อที่จะทำให้ สามารถยอมรับในอะไรบางอย่างซึ่ง คนในเจนก่อนๆอาจจะไม่นิยมนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเรามาพูดถึงถ้าเรามองโลกในแง่ร้ายสักหน่อยนะ โอกาสที่จะเกิดสงครามใหญ่หรือว่าสงครามนิวเคลียร์ในโลกเราเนี่ย ในอดีตเขาจะบอกว่ามันมีนาฬิกาที่จะบอกเข็ม ว่าตอนนี้เข็มมันไปถึงเที่ยงคืนละแล้วเข็มยาวมันก็จะ approach ที่จะ ครบเที่ยงคืนพอดีนะครับ ถ้าเคสนั้นมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ ทุกคนก็ต้องทานแมลงครับอันนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่สามารถเลี้ยงวัวหรือว่า ปลูกพืชอะไรได้บางอย่างในสภาพนิวเคลียร์ fallout อะไรอย่างนั้นได้นะครับ ดังนั้นสถานการณ์อ่ะมันก็จะสร้าง จุดเปลี่ยนของการบริโภคเองนะแต่ว่าเราต้องมาถามตัวเราประเทศไทยเราว่าเรามีความพร้อม ในการที่จะรับมือสถานการณ์เหล่านั้นยังไงนะโดยคำนึงถึงปากท้อง ของผู้บริโภคในประเทศเราเป็นหลักนะครับดังนั้นผมขอเน้นว่า อาหารแห่งอนาคตนะฮะ ก็ต้อง adopt bio circular green นะฮะซึ่งเป็นหลักการซึ่งทุกคนยอมรับนะครับ จะต้องดีกว่าสุขภาพนะครับ แล้วก็ ในการผลิต สินค้าใดสินค้าหนึ่งเนี่ยมันควรที่จะ relate ไปสู่สินค้าอื่นๆ นะครับ อย่างเช่น คุณสามารถเลี้ยงแมลง อะไรบางอย่างอย่างเช่น BSF เพื่อมาลดต้นทุน ในการ ผลิตอาหารสัตว์ถูกไหมครับ ในการเลี้ยง BSF ก็ใช้ BSF เนี่ยในการกำจัดขยะ นะครับ แล้ว พออาหารสัตว์ มีต้นทุนที่ถูกลงก็จะทำให้เกิด Food Security มากขึ้น ในประเทศนะครับ ดังนั้น Bio Circular และ Green เนี่ย ก็เป็นคำตอบสำหรับอาหารในอนาคตไทยนะซึ่งไม่สามารถที่จะ แยกจากกันได้นะครับ ดังนั้นนะฮะผมก็ขอฝากเอาไว้ว่า อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราหลงทางแล้วก็ทำให้ต้นทุนการผลิต สินค้าเหล่านี้เนี่ยในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยสูงนะฮะ แล้วเราก็ พยายามตีฆ้องร้องป่าวว่า เกษตรกรให้มาทำเถอะ เพราะว่ากำไรดีนะฮะอันนั้นก็คงจะเป็นการมิสลีดนะครับ นั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือ อะไรที่มัน เพราะว่าอะไรฮะ จะอธิบายให้ฟังว่าผู้บริโภคทุกวันนี้ไม่ได้โง่นะครับเขาใช้คำว่า professional consumer ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มัน ไม่น่าจะแพงอ่ะเขาสามารถใช้ Google แล้วก็ search ดูได้ว่า จริงๆแล้วต้นทุนมันน่าควรจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมอาหารเสริมหลายๆอย่างนะถึงขายไม่ออก นะครับเพราะทุกวันนี้ผู้บริโภคก็สามารถที่หาข้อมูลว่า ingredient ต่างๆในอาหารเสริมที่คุณเอามาขายกระปุกแล้ว หลายร้อยหลายพันเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมันมีความ make sense ทางด้านของ cost of production ยังไง นะครับคุณจะโดน mark up ไปกี่เปอร์เซ็นต์อย่างนั้นก็ทำให้ ทุกวันนี้เนี่ยการโฆษณาชวนเชื่อ แบบที่สมัยก่อนนะฮะผู้บริโภครับข้อมูลอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยโดยไม่สามารถที่จะ สืบค้นหาข้อมูลได้ในสิ่งเหล่านั้นนะมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ ในการตลาดที่ผ่านมาเนี่ยก่อนยุคโควิดซึ่งบอกว่าเอะอะก็ทำคอนเทนต์ขึ้นมานะครับจะจริงจะเท็จบ้างฉันไม่สนใจเนี่ยก็คงทำไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการ การผลิตก็ดีกระบวนการวิจัยนะครับเพื่อที่จะ ดูถึงอรรถประโยชน์หรือ property ของสินค้าที่เราผลิตขึ้นมาดังเหล่านี้เนี่ย โดยใช้วิชาการนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราเองเออเองแล้วก็ไปสร้างกระแสสิ่งเหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่ผมไม่คิดว่าผู้บริโภคในอนาคต นะในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะยอมรับได้นะครับ ก็ขอฝาก ประเด็นนี้ไว้นะครับว่า เราคงจะต้องพัฒนาให้ supply ของสินค้าซึ่งเราจะเอามาแปรรูปเป็นอาหารอนาคตเนี่ย มีมากพอแล้วก็มีต้นทุนการผลิตซึ่งที่ต่ำนะฮะ เราควรจะเน้นในเรื่องของ การสร้าง strength ในการ บริโภคในประเทศให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราก็ควรจะมองไปข้างหน้าว่า เราคงจะใจร้อนอะไรกับมันไม่ได้ ก็คงจะใช้ อาจจะต้องใช้เวลาเป็น10 ปีนะในการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคนะฮะ ที่จะเข้าใจแล้วก็ใช้ประโยชน์จากตัวอาหารอนาคตเนี่ยให้มากขึ้นนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันก็จะบีบบังคับ ให้เราเปลี่ยนเองอะครับ นะครับแต่ว่าเราจะต้องไม่ กัดกระดุมเม็ดแรกผิดๆโดยการสร้าง ข่าวสารผิดๆออกไปนะครับ ให้กับเกษตรกรก็ดีหรือผู้บริโภคก็ดี นะฮะว่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสินค้าที่จะต้อง แพงนะฮะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ควรที่จะแพงมันควรที่จะ ตอบโจทย์ ในเรื่องที่มันถูกพัฒนามาตั้งแต่ต้นก็คือ เอามาทดแทนอาหารที่เราบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้ซึ่งในอนาคตมันอาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการของประชากร หรือ สภาพแวดล้อมสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป นะครับทำให้เราไม่สามารถผลิตอาหารได้ในรูปแบบที่เรา เคยผลิตมานะครับก็ขอฝาก ตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ จะขอเชิญท่านเลขา ท่านดร.องอาจสิทธิคุณชัย พูดในหัวข้อต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ